สวัสดีครับ ผมช่างนกหรือนกคิมนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการทำ alinco รุ่น DJ CRX2 รุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด แล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ดีนะครับ มีหลายคนมาสอบถามว่ารุ่นนี้สามารถทำ2บรรทัดได้ไหม ปกติเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นแค่บรรทัดเดียวใช่ไหมครับ แต่รุ่นนี้สามารถทำเป็น2บรรทัดได้นะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรา กดไปที่ A ครับ นะปุ่ม A 1ครั้ง แล้วก็กด 8 นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูที่ 14 นะครับ เลื่อนไปที่ 14 เห็นไหมฮะ หน้าจอจะขึ้นเป็น DSP Sub มันเป็น Off อยู่ จากนั้นให้กดปุ่ม A 1ครั้ง แล้วก็กดลูกศรหัวขึ้น ค้นหาคำว่า Frequency พอเจอแล้วให้กดส่ง1ทีครับอย่างนี้ครับปุ๊บ เห็นไหมครับ หน้าจอขึ้นแล้ว เป็น2จอแล้ว แค่นี้เองครับ เกี่ยวกับวิธีการ ทำเป็น2บรรทัด รุ่น alinco DJ CRX2 นะครับ ทีนี้ วิธีการใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราจะฟังที่ช่อง1แต่เราต้องการอยากจะฟังช่อง160ก็สามารถทำได้ โดยการกดปุ่ม D 1ครั้งนะฮะมันจะโชว์เป็นช่องหน่วยความจำเล็กๆ ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กด160 เห็นไหมฮะ160 ช่องความถี่160มันก็เราก็จะสามารถรับได้พร้อมกับช่อง1ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะสลับกันนะ แต่ภาครับนี่มันจะรับเข้ามาแบบสลับกันนะ สมมติว่า ช่อง160ส่งมาก่อน มันก็จะมีความถี่ขึ้น ช่อง1ส่งมาก็จะมีความถี่ขึ้น อะไรทำนองนี้แหละครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะส่ง สมมติว่าช่อง1เรียก แล้วก็สลับเอาช่อง1ขึ้นไปข้างบน โดยการกดดอกจัน1ครั้ง เห็นไหมมันจะสลับขึ้น เพราะว่าช่อง1เรียกเรา เราต้องการจะคุยกับช่อง1แล้วก็กดดอกจันให้ช่อง1ขึ้นข้างบน แล้วทำการกดส่ง1ครั้ง แค่นี้ครับ พอใช้งานเสร็จเราก็กดดอกจันเพื่อกลับมาช่องบ้านเป็น160 160เหมือนเดิม ก็สามารถส่งได้ ครับ แค่นี้เองครับ เกี่ยววิธีการสลับช่อง แล้วก็การทำ alinco DJ CRX2 เป็น2บรรทัด ครับผม สวัสดีครับ